ถ้าพวกมึงแน่ใจก็มาเดี๋ยวไอ้สัตว์เดี๋ยวพวกมึงก็หลีควายยัดแม่ให้มันเดียวเลยนะไอ้สัตว์จะได้สังหารหมู่ไอ้เหี้ยหัว อาร์ จี เอช ไอ้สัตว์
ผมชมฟ้า อาร์ จี เอช ครับ
สวัสดีครับผมชื่อชานนท์ อาร์ จี เอช ครับ
สวัสดีครับผมชื่อฮารุ อาร์ จี เอช ครับ
สวัสดีครับผมชื่อตอตติ อาร์ จี เอช ครับ
สวัสดีครับผมฝันลา อาร์ จี เอช ครับ
สวัสดีครับโจ๊กเกอร์ อาร์ จี เอช ครับผม
สวัสดีครับผมบางกาย อาร์ จี เอช ครับ
สวัสดีครับผมคุณเนม อาร์ จี เอช ครับ
สวัสดีครับผมจอร์ดี้ อาร์ จี เอช
สวัสดีครับผมลุงจู่ อาร์ จี เอช ครับ
สวัสดีครับผมด้า อาร์ จี เอช ครับผม
สวัสดีครับผมพัด อาร์ จี เอช ครับผม
สวัสดีครับผมสมดุย อาร์ จี เอช ครับผม
สวัสดีครับผมชิโร่ อาร์ จี เอช ครับผม
สวัสดีครับผมคิน อาร์ จี เอช ครับผม
สวัสดีครับผมโก้ อาร์ จี เอช ครับผม
สวัสดีครับผมบังซัด อาร์ จี เอช ครับผม
สวัสดีครับผมตู่ อาร์ จี เอช ครับผม
สวัสดีครับผมกูชโน อาร์ จี เอช ครับผม
สวัสดีครับผมปาทู อาร์ จี เอช ครับผม
สวัสดีครับผมโกโก้ อาร์ จี เอช ครับผม
สวัสดีครับผมเหนือ อาร์ จี เอช นะครับ
สวัสดีครับผมไนท์ อาร์ จี เอช นะครับผม
สวัสดีครับผมบังมัด อาร์ จี เอช นะครับ
สวัสดีครับผมฮัท
อาร์ จี เอช นะครับ
สวัสดีครับผมอาร์ ตี อาร์ จี เอช นะครับ
สวัสดีค่ะลูคัส อาร์ จี เอช นะคะ
สวัสดีค่ะลูคิด อาร์ จี เอช นะคะ
สวัสดีค่ะชาไอ อาร์ จี เอช ค่ะ สวัสดีค่ะไฮโซ อาร์ จี เอช ค่ะ
ผมบังรอนหัวครับ อาร์ จี เอช ครับผม